ลบสอง สองลบสอง z นะครับ ก็สอง ก็คือกลายเป็นอินทิเกรตของ dz ส่วนด้วยหนึ่งลบ z นะครับ อินทิเกรตตัวนี้ก็ log หนึ่งลบ z ถูกป่ะครับ ลบ log absolute absolute หนึ่งลบ z บวก c นะครับ ก็แทนค่า z ลงไปก็ได้เป็น ลบ log บวก c ครับ ก็ หนึ่งลบแทน x กำลังสองนะครับ ลืมแทน ลบแทน x กำลังสอง มันก็เท่ากับลบ log สูตรแทน x กำลังสองลบหนึ่งถูกไหมครับ แทน x ส่วนสองลบหนึ่ง บวก c ครับ ก็จะตรงเฉลยพอดี ข้อ หนึ่งจุดห้า นะครับ อินทิเกรตหนึ่งส่วน sin x ลบ cos x บวกสาม dx ครับ ข้อนี้ก็คล้ายๆข้อที่แล้วเลยถูกไหมครับ ก็ให้ z เนี่ยเท่ากับ tan x ส่วนสองนะครับ และอินทิเกรตหนึ่งส่วน sin x ลบ cos x บวกสาม dx เนี่ย อินทิเกรตของหนึ่งส่วน sin x เท่ากับ สอง z ส่วนหนึ่งบวก z กำลังสองนะครับ cos x ก็คือหนึ่งลบ z กำลังสอง ส่วนหนึ่งบวก z กำลังสองนะครับ บวกสาม dx ก็คือ สอง dz นะครับ ส่วนด้วยหนึ่งบวก z กำลังสอง แล้วคูณหนึ่งบวก z กำลังสองเข้ามานะครับ เหมือนเดิม ก็เท่ากับอินทิเกรตของ สอง z ถูกไหมครับ ลบเจอลบเป็นบวกถูกไหมครับ ก็เลยบวกด้วยสาม z กำลังสองนะครับ สอง dz ถ้าจัดรูปนะครับก็ได้เท่ากับ สอง dz ส่วนด้วย สี่ z กำลังสามครับได้ สี่ z กำลังสองนะครับ บวก z บวกสองนะครับ ก็ตัดนะครับ ให้เป็นสอง หนึ่ง หนึ่งนะครับ ก็แยก ตัวประกอบครับได้เป็น d ก็คือทำ partial หรือเปล่าครับ ส่วนด้วย สอง z กำลังสองบวกกับ บวกหนึ่งถูกป่ะครับ ตรงนี้แยกตัวประกอบไม่ได้แล้วถูกป่ะครับ ก็เป็นลบ b b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มันน้อยกว่าศูนย์ถูกป่ะครับ ก็ทำเป็นรูป arc tan นะครับ เราดึงหนึ่งส่วนสองมาก่อน ถูกป่ะ เราก็จัดรูปให้เป็น arc tan นะครับก็คือเป็น dz ส่วนด้วย สอง z บวกหนึ่งส่วนสอง กำลังสองถูกป่ะครับ ก็บวกอีกสามส่วนสี่ถูกป่ะครับ ไม่ใช่ครับรูทสอง เกือบจะงงนะครับ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังนะครับ ก็ได้หนึ่งพอดีครับบวกสองก็คือ หนึ่งส่วนแปดครับก็ต้องบวกอีกเจ็ดส่วนแปด แปดหนึ่งเจ็ดส่วนแปดออกมาจากข้างล่างนะครับ หนึ่งส่วน เจ็ดส่วนแปดนะครับหนึ่งเจ็ดส่วนแปดออกมา dz ตรงนี้คือเหมือนคูณแปดส่วนเจ็ดเข้าไปถูกป่ะครับ เพื่อได้ตัวเดิมนะครับ ตรงนี้ทำช้าๆให้ดูนะครับ ถูกป่ะครับ เราก็เอาแปดส่วนเจ็ดใส่เข้าไปในนี้นะครับ ก็เป็นข้างบนได้เป็นแปดส่วนเจ็ด integrate ของ ก็คือเป็น root แปดส่วน root เจ็ดใส่เข้าไปถูกป่ะครับ ก็ได้เป็น สี่ z นะครับตัวแรก root แปดก็คือสอง root สองนะครับก็คือบวกด้วยหนึ่งส่วน root เจ็ดนะครับ กำลังสองบวกหนึ่งนะครับ เราก็เปลี่ยน dz นะครับให้กลายเป็น d ของ สี่ z บวกหนึ่งส่วน root เจ็ดนะครับ คือคูณด้วย root เจ็ด ส่วนสี่กลับมานะครับ นะครับ แล้ว integrate ได้เป็นนี่ก็ตัดกันนะครับได้สองนี้ตัดได้เป็น root นะครับ สองส่วน root เจ็ด arc tan สี่ z บวกหนึ่ง root เจ็ดถูกป่ะครับ ก็บวกด้วยสี่ ถูกป่ะครับ ก็ตรงเฉลยพอดีนะครับ ก็แทน z กลับนะครับ z ก็แทน x ส่วนสองถูกป่ะครับก็ได้เป็นสองส่วน root เจ็ดนะครับ arc tan หนึ่งบวกสี่ แทน x ส่วนสองนะครับส่วนเจ็ด บวก c นะครับ ก็สลับตัวนะครับให้เหมือนเฉลย นะครับ ต่อไปข้อ หนึ่งจุดหก นะครับ integrate sin x ส่วนสองลบ sin x dx นะครับ ตอนนี้ทุกข้อก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ก็แค่แทนค่าหรือเปล่าครับ ก็แค่แทนค่าว่าให้ z เนี่ยเท่ากับ tan x ส่วนสองนะครับ มันก็กลายอินทิเกรต sin x ส่วนสองลบ sin x เนี่ย การแทนค่าตรงนี้เราก็เวลาทำเราก็สังเกตนะครับ ว่าทำไมถึงใช้วิธีนี้นะครับ เราจะใช้วิธีนี้เมื่อมันเป็นตรรกยะของ sin cos หรือเปล่าครับ เป็นฟังก์ชันตรรกยะของ sin cos ก็คือตรงนี้มีการบวกลบของตัวเลขนะครับ dx เนี่ยก็เท่ากับถ้าแทนค่า sin ไปนะครับ sin x ก็คือได้สอง สอง z ถูกป่ะครับ ส่วนด้วยหนึ่งบวก z กำลังสองครับสองลบ sin x ก็คือสองลบสอง z นะครับหนึ่งบวก z กำลังสอง dx ก็คือสอง dz นะครับ ส่วนหนึ่งบวก z กำลังสองนะครับ และเท่ากับ คูณเข้าไปนะครับ สอง z นะครับ ส่วนด้วยหนึ่งบวก z กำลังสองนะครับ นี่คือของ sin ครับ แล้วคูณข้างล่างก็คือ นี่คือข้างบนถูกป่ะครับ ข้างล่างก็คือหนึ่งบวก z กำลังสองเข้าไป ให้เป็นสองบวกสอง z กำลังสองนะครับ ลบสอง z ถูกป่ะครับ dz นี้ก็ตัดกันนะครับเท่ากับอินทิเกรตของ z dz นะครับ ส่วนด้วยหนึ่งบวก ไม่มีวงเล็บนะครับหนึ่งบวก z กำลังสองนะครับ คูณกับ z กำลังสองลบ z บวกหนึ่งถูกป่ะครับ นี่เราก็แยกไม่ได้แล้วถูกป่ะครับ ตรงนี้เราทำยังไงครับ เราก็ต้องทำด้วยความรู้เดิมครับ partial ได้ว่าให้ z ส่วนด้วยหนึ่งบวก z กำลังสองคูณกับ z กำลังสองลบ z บวกหนึ่งเนี่ยเท่ากับ a x บวก a z บวก b นะครับ ส่วนด้วยหนึ่งบวก z กำลัง z กำลังสองบวกหนึ่งบวกด้วย a สอง z บวก b สองหรือเปล่าครับ ส่วนด้วย z กำลังสองลบ z บวกหนึ่งนะครับ เราก็ไปหาค่า a หนึ่งกับ b a หนึ่ง b หนึ่ง a สอง b สองมาครับ แล้วก็จะอินทิเกรตได้ถูกป่ะครับ แยกแบบโง่ๆก็ได้นะครับ เราสามารถทำวิธีนี้หา a หนึ่ง b หนึ่งมาก็ได้ครับ a สอง b สองหรือแยกเป็นอย่างนี้เลยก็ได้หนึ่งส่วน หนึ่งส่วนหนึ่งบวก z กำลังสอง ลบหนึ่งส่วน z กำลังสองลบ z บวกหนึ่งนะครับ dz ถูกไหมครับเราก็ลองแทนเราก็ลองดูนะครับ ปึ๊บ ครับข้างบนก็เหลือลบ z ถูกไหมครับแสดงว่าเราต้องการเราต้องการ z ถูกไหมครับ เราต้องมีลบหนึ่งอยู่ข้างหน้าถูกไหมครับ ถูกปะ อืม เรา integrate นะครับ integrate ตัวแรกก็ได้ arc tan ถูกไหมครับ integrate ตัวนี้ก็ได้ arc tan เหมือนกันนะครับ integrate ของหนึ่ง แล้วก็ตัวแรกก็เลยได้ครับลบ arc tan นะครับ arc tan z ถูกครับตัวแรกบวกกับ integrate ของ หนึ่งส่วนด้วย z ลบหนึ่งส่วนสองกำลังสองบวกสามส่วนสี่นะครับ dz ตัวนี้เราก็ integrate บ่อยแล้วนะครับ นะครับเราก็ดึงสี่ส่วนสามออกมานะครับให้ดึงสามส่วนสี่ออกมาก็กลายเป็นสี่ส่วนสาม หนึ่งส่วน สอง z บวกหนึ่ง ของ z ลบหนึ่งนะครับส่วน root สาม ถูกครับกำลังสอง บวกหนึ่ง dz ก็เปลี่ยนเป็น d สอง z ลบหนึ่งส่วน root สามนะครับ ก็เป็น สองส่วน root สาม arc tan สอง z ลบหนึ่งส่วน root สามนะครับ บวกสี่เดี๋ยวครับข้างหน้าคือลบ arc tan z นะครับ ก็แทนค่า z ลงไปนะครับ แทนค่า z เท่ากับ tan x ส่วนสองถูกไหมครับก็ได้เป็นลบ arc tan x ส่วนสองบวกกับสองส่วน root สาม arc tan สอง tan x ส่วนสองลบหนึ่งส่วน root สาม บวก c นะครับ integrate หนึ่งส่วน สาม sec x ลบหนึ่ง dx นะครับ ครับแล้วแทนนะครับคือ บอกว่า cos x เนี่ย เท่ากับ หนึ่งลบ z กำลังสองถูกครับส่วนหนึ่งบวก z กำลังสอง ครับ sec x ก็คือหนึ่งส่วน cos หรือเปล่าครับก็คือหนึ่งบวก z กำลังสองนะครับ หนึ่งลบ z กำลังสองครับ แล้วก็แทนค่าเข้าไปนะครับ integrate หนึ่งส่วนด้วย สาม sec x ลบหนึ่ง dx เนี่ยก็เท่ากับ integrate dx ก็คือ สอง d สอง dz ถูกป่ะครับ ส่วนด้วยหนึ่งบวก z กำลังสอง Sec ก็คือ หนึ่งบวก z กำลังสองถูกไหมครับ ส่วนหนึ่งลบ z กำลังสอง ก็ลบหนึ่งนะครับ นะครับ เราได้เป็น เอาหนึ่งลบ z กำลังสองคูณบนคูณล่างนะครับ ก็เป็นสองคูณกับหนึ่งลบ z กำลังสอง ส่วนด้วย สามบวก สาม z กำลังสอง ลบ หนึ่งบวก z กำลังสองนะครับ คูณกับหนึ่งบวก z กำลังสอง ครับ dz ถูกป่ะครับ นั่นเท่ากับ อินทิเกรต สองคูณหนึ่งลบ z กำลังสอง ส่วนด้วย ข้างล่างครับก็ได้เป็น สี่ z กำลังสอง บวกสองถูกป่ะครับ ครับ สี่ z กำลังสองบวกสองก็ตัดนะครับ เหลือหนึ่งเหลือสองนะครับ ครับ แล้วก็แยกนะครับ ได้เป็นเราก็แยกได้เป็น ครับ อินทิเกรตของหนึ่งส่วน สอง z กำลังสองถูกไหมครับ เราไปทำ partial ก็ได้นะครับ แต่ว่าพี่ขี้เกียจทำนะครับ เพราะมันเยอะเกิน พี่ก็ลองคูณดูนะครับ ก็ลบถูกปะครับ ถ้าลบกันอย่างนี้ พี่คูณกับข้างบนก็จะได้เป็น หนึ่งบวก z กำลังสองลบสอง z กำลังสองลบหนึ่งนะครับ แค่เป็นลบ z กำลังสองถูกปะครับ ครับตัวนี้ ว่า แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ แต่ก็ขาดอีกหนึ่งนะครับ ก็ได้เป็นลบ z กำลังสองส่วน สอง z กำลังสองบวกหนึ่งคูณกับหนึ่งบวก z กำลังสองถูกป่ะครับ แต่ว่าก้อนนี้ก็คือได้แล้วของลบ z กำลังสองแล้วก็บวกอีก หนึ่งส่วนอินทิเกรตตัวนี้ถูกป่ะครับ หรือถ้าใครขี้เกียจทำอย่างนี้ก็ทำ by part เอานะครับเฮ้ยทำ partial นะครับ ตัวนี้ครับก้อนนี้ก็ทำอินทิเกรตได้ถูกป่ะครับเราก็เลยมาพิจารณาก้อนนี้อีกทีหนึ่ง เราก็ใช้วิธีเดิมครับก็กระจาย พิจารณาก้อนหลังนะครับ อินทิเกรตของ สอง z กำลังสองบวกหนึ่งถูกครับ กรณีต้องการให้เหลือแค่ตัวเลขถูกครับก็ต้องการกำจัด z กำลังสองให้หมดนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นสองแล้วกัน ครับ ลบกันถูกครับก็ได้เป็น สอง ครับ สอง บวก z กำลังสอง ลบ สองบวก z กำลังสองนะครับนี่คูณไขว้ขึ้นไปนะครับ สองบวกสอง z กำลังสอง ลบด้วย สอง z กำลังสอง ลบหนึ่งถูกไหมครับ ก็ได้หนึ่งครับอันนี้ก็คือได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ dz ถูกไหมครับ เราก็รวมพจน์กันนะครับ ให้เป็นอินทิเกรต สามส่วนด้วย สอง z กำลังสองบวกหนึ่ง ถูกครับ ลบกับสองส่วนด้วย หนึ่งบวก ลบสองตัวที่หนึ่งบวก z กำลังสองนะครับ dz นะครับ ครับรวมพจน์แล้วก็ลองคูณไขว้ดูนะครับมันก็ได้พจน์นี้ตามต้องการครับ ให้เป็นสาม ลองทดดูนะครับก็เป็น สามบวกสาม z กำลังสองถูกไหมครับลบด้วย สี่ z กำลังสองลบสองนะครับ ก็ได้เป็นหนึ่งลบ z กำลังสองนะครับข้างบน ตามนี้ครับแต่ว่าเราอินทิเกรตตัวนี้ละ ครับ อินทิเกรตได้ arc tan สองตัวถูกไหมครับ เป็นสามอินทิเกรตของหนึ่งส่วนด้วย square root สอง z กำลังสองถูกไหมครับบวกหนึ่ง dz ก็เปลี่ยนเป็น d root สอง z บวกหนึ่งถูกไหมครับ d root สอง z คูณด้วย root สองนะครับ ลบกับ สองอินทิเกรตของหนึ่งส่วนหนึ่งบวก z กำลังสอง dz นะครับ ก็ได้มาเป็นสาม ส่วน root สองถูกไหมครับ arc tan square root สอง z บวกหนึ่งถูกไหมครับ square root สอง z นะครับ ลบด้วยสอง arc tan z ถูกป่ะครับ ก็แทนค่า z นะครับ z เท่ากับ tan x ส่วนสองถูกไหมครับก็ได้เป็น เท่ากับสามส่วน root สอง arc tan root สองคูณกับ x ส่วนสอง ถูกครับ ลบกับ สอง arc tan x ส่วนสองถูกป่ะครับบวก c ถูกป่ะ tan x ส่วนสองนะครับ ก็คือเป็น tan x ส่วนสองนะครับ arc tan ของ tan x ส่วนสองนะครับ ก็ดูเฉลยนะครับ ก็จะตรงเฉลยพอดีนะครับ ครับ ก็เฉลยตรง ต่อไปก็ข้อ หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด อินทิเกรต cot x ส่วนหนึ่งบวก sin x นะครับ dx นะครับ ครับ เราก็ แทนกลับนะครับ ก็ให้ x เท่ากับ ให้ z นะครับเท่ากับ tan x ส่วนสองถูกป่ะครับ อินทิเกรตตัวนี้ cot x ส่วนหนึ่งบวก sin x เนี่ย dx ถูกป่ะครับ sin x เท่ากับ สอง z ส่วนด้วยหนึ่งบวก z กำลังสองถูกป่ะครับ cos x เท่ากับ หนึ่งลบ z กำลังสองส่วนด้วย หนึ่งบวก z กำลังสองนะครับนั้น cot x เนี่ยก็คือ cos ส่วน sin แล้วครับก็เท่ากับ cos ส่วน sin ก็คือหนึ่งลบ z กำลังสองส่วน สอง z นะครับ แล้วก็แทนค่าเข้าไปนะครับกลายเป็นอินทิเกรตของ หนึ่งลบ z กำลังสอง ส่วน สอง z นะครับ หารด้วยหนึ่งบวก sin x นะครับคือ สอง z ส่วน หนึ่งบวก z กำลังสอง dx ก็คือ สอง dz นะครับ ส่วนหนึ่งบวก z กำลังสองถูกป่ะครับ เราจัดรูปครับกลายเป็นอินทิเกรตของ หนึ่งบวก z กำลังสองคูณเข้าไปข้างล่างนะครับ หนึ่งลบ z กำลังสองหารด้วย สอง z คูณกับหนึ่งบวก z กำลัง